ซื้อประกันสุขภาพให้พิจารณาที่ตัวแทนเป็นหลักครับ ถ้าไม่อยากเจอแบบนี้นะ นี่คือตัวอย่างของกรมธรรม์ลูกกำพร้าของจริงครับ ไม่มีคนดูแล มีอะไรก็ต้องติดต่อกับบริษัทประกันเองครับ เดินเรื่องเอกสารเองทุกอย่างทั้งกับทางโรงพยาบาล ทั้งกับทางบริษัทประกันนะครับ ตอนแรกอาจจะซื้อด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เมื่อซื้อผ่านตัวแทน สิ่งที่คาดหวังเป็นระดับแรก ๆ ก็คือเรื่องของการบริการครับ เพราะถ้าหากได้เบี้ยประกันที่ถูกๆ คิดว่าจัดการเองได้ ตัวแทนไม่มีความจำเป็น ซื้อผ่าน call center หรือช่องทางอื่นๆได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อผ่านตัวแทน เพราะถูกกว่าแน่นอน แต่ถ้าซื้อผ่านตัวแทนแล้วนะครับ และคาดหวังงานบริการด้วยนะ เราควรพิจารณาจากหลักการอะไรบ้าง ลองไปฟังดูครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับ ไม่เสนอส่วนลดค่าเบี้ยประกัน และลูกค้าเองก็ไม่ควรขอส่วนลดครับ เพราะถ้าการเสนอส่วนลดหรือการขอส่วนลดนอกจากผิดจรรยาบรรณตัวแทนแล้วนะครับ โอกาสที่ตัวแทนคนนั้นเนี่ยจะอยู่ในอาชีพได้นานเนี่ยก็น้อยลงครับ เพราะเขาเองก็เน้นที่ยอดขายไม่เน้นบริการครับ เพราะรายได้หลักๆ และผลงานหลักๆของตัวแทนนะครับก็คือเรื่องของเบี้ยประกันปีแรกครับและปีที่ 2 เพราะฉะนั้นถ้าหมดจาก 2 ปีแรกไปแล้วนะครับรับรองเลยว่าคุณจะติดต่อตัวแทนคนนี้ได้ยากครับ เพราะว่าคุณหมดประโยชน์กับเขาไปแล้วครับ แต่ตัวแทนที่เป็นมืออาชีพนะครับเขาจะรู้ว่าจุดขายของเขาที่ลูกค้าซื้อเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าซื้อกับเขาแล้วค่าเบี้ยประกันถูกกว่าซื้อคนอื่นนะครับแต่มาจากความสัมพันธ์ครับการดูแลการบริการ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ เขาก็จะหวั่นแวะเวียนไปหาคุณเป็นประจำนะครับเอาขนมเอาของฝากไปให้เรื่อยๆนะฮะเพราะเขาเองเนี่ยไม่ได้ด้อยค่างานตัวเองด้วยเงินไม่กี่บาทครับ ข้อที่2นะครับตัวแทนตอบปัญหาข้อสงสัยได้ครบถ้วนครับ ควรถามให้ดีก่อนซื้อนะไม่ใช่ซื้อแล้วค่อยถาม ไม่ต้องเกรงใจครับ เพราะมีปัญหาก่อนที่จะทำดีกว่าทำไปแล้วมีปัญหาครับ ข้อที่3นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อกับตัวแทนที่อยู่ใกล้นะครับเพราะสมัยนี้นะการดูแลลูกค้าแบบออนไลน์นั้นคล่องตัวกว่าครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงานกับทางโรงพยาบาลหรือบริษัทประกันเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของการส่งเอกสารต่างๆนะครับถ้าได้ตัวแทนที่เป็นมืออาชีพดูแลด้วยเนี่ยก็และยิ่งอยู่ใกล้ด้วยนะอันนั้นก็จะเป็นเรื่องดีคูณ2เข้าไปอีกนะครับแต่ประเด็นเรื่องการอยู่ใกล้อยู่ไกลเนี่ยส่วนตัวว่าไม่จำเป็นในสมัยนี้แล้วครับสุดท้ายเรื่องของประวัติสุขภาพครับการแถลงความจริงนะครับตรวจสอบนะก่อนที่จะเซ็นสัญญานะครับก่อนที่จะชำระเงิน แล้วก็หลังจากที่ประกันอนุมัติก็จะมีเวลาอีก 15 วันนะครับในการตรวจสอบ เพื่อให้แน่ใจว่ากระดาษที่เราซื้อมาเล่มละหลายๆหมื่นเนี่ยพอถึงเวลาจะใช้ขึ้นมาจริงนะครับมันจะใช้ได้จริงๆครับ